ครับผมหลังจากที่เฮา พันยางแล้วเนาะ บัดที่นี่เฮาก็จะเป็นขั้นตอนของการกลิ้ง การพันยางที่ผมพันทุบให้เบิ่งคือสั้นเดียวนะครับ แต่ก่อนเฮาจะมากลิ้ง ด้วยอุปกรณ์ รีดนี่น้ำหนักมันสูง เพราะนั้นเฮาต้องพันยางเข้าไปให้มันได้หลายๆรอบครับ ยางต่ำต้องสี่ถึงห้ารอบเด้อนี่พันไปพันมาให้มันแน่น อุปกรณ์กลิ้งของเฮาก็มีนี่ครับแป้นไม้ ครับแป้นไม้แล้วก็มี กระสอบดิน กระสอบดิน อันนี้เป็นปุ๋ยหรือดินวะปุ๋ยด้วยเนาะ อันนี้เป็นปุ๋ยแล้วเอามาเสริมข้างล่างเป็นดินครับน้ำหนักนี่ก็ถือว่าเกิน หกร้อยกิโล ตะไม้นี่ก็บักหนักแล้ว ผมไปเอามาผู้เดียวเป็นไม้ตุ่ม หนาตึกเลย ครับขั้นตอนการรีดก็บ่มีหยังหลายครับ ต้องใส่คนซอยจักหน่อย อ่ะลองเบิ่งรีดหรือกลิ้งนั่นเองครับ ครับสอด โอ้ยหนักวางทับปึ๊บแล้วก็กลิ้งจังซี่ อันนี้กลิ้งไปแล้วรอบนึงครับ เฮาก็กาเอาจนว่ามันพอใจข้อดีของการกลิ้งครับก็คือ เฮ็ดให้บั้งไฟมันรีด น้ำหนักลงครับบั้งไฟก็สิน้อยก็สิลง บั้งไฟแดงโง่ก็อาจจะตรง ขึ้นนะครับเฮ็ดให้บั้งไฟมัน ได้หุ่นดี แน่นครับข้อดีอีกอย่างคือแน่นบั้งไฟก็สิ บ่เสี่ยงแตก ขั้นตอนที่สำคัญเลย กลิ้งอยู่จั่งซี้ล่ะผู้ใดมักกลิ้งโดนก็กลิ้งไป แต่ก็โดนหลายก็บ่ดีบัดฮะกากาบกล้วยมันขาดข้างใน ยางขาด เฮ็ดบั้งไฟให้ก้อนมือเขาเสียหายได้ครับ ไปเรื่อยๆ บ่ต้องไปขึ้นขี้แล้วครับน้ำหนักนี่เกินหกร้อยกิโลแน่นอน สำหรับบั้งไฟ บ่ถึงสามสิบเซน ก็ คงที่เพียงพอแล้วสำหรับน้ำหนักกลิ้ง เอาละตากล้อง